มื้อนี้ครับย่างไส้หมูครับย่างไส้อ่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเหลียงๆพี่น้องดิอุ้ยแม่วันศีลเป็นผู้ย่างคือเก่าแล้วครับบ่าวปุ้ยเป็นผู้กินครับพี่น้องมื้อนี้ มันข้างหลังเหรอครับ สวัสดีครับบิดหมอแฟนแฟนผู้ติดตาม เอฟ ซี สู่หม่องสุบอนเด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้ครับตอนสี่แรงๆครับพาพี่พาน้องครับนี่เอื่นอายสู่ผู้สุคนครับมื้อนี้พากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เอาผู้ใดเบิ่งยามแลงพากินข้าวแลงครับผู้ใดเบิ่งยามเว้น พากินยามเว้นครับผู้ใดพาเบิ่งตีหนึ่งตีสองก็กินคือเก่าละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มื้อนี้ครับย่างไส้หมูครับย่างไส้อ่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเหลียงๆพี่น้องดิอุ้ยแม่วันศีลเป็นผู้ย่างคือเก่าละครับ บ่าวปุ้ยเป็นผู้กินครับพี่น้องมื้อนี้อุ้ยเสียงนกไหมตอนสีแรงๆนกอีจูครับพี่น้อง เพีย เบ้ย มามามาครับมาแซ่บๆน้ำบ่าวปุ้ยครับมื้อนี้ กินย่างไส้อ่อนเด้อครับมื้อนี้ มาเสียงนกไหม <laughs> คักขนาดพี่น้องตอนสีแรงๆครับ เอา ห้อง โอ้ยนกอีจู มื้อนี้บ่ได้ซอยครับใส่มีดตัดเด้อพี่น้องมื้อนี้ ใส่มีดตัดเด้อกินย่างไส้อ่อนน้ำบ่าวปุ้ยครับแฟนคลับสมองสุบอนครับพี่น้องมื้อนี้ เอาผู้ใดอยากให้เอิ้นกินข้าวนำคอมเมนต์มาบอกเด้อครับบ่าวปุ้ยเอิ้น สุขูสุคนล่ะครับต้องบ่จักชื่อกับเจ้า <laughs> แฟนคลับสุหมองสุบอนครับ คอมเมนต์มาบอกได้ครับบ่าวปุ้ยสิพากินข้าวแลงพากินข้าว เที่ยงข้าวง่ายครับพี่น้อง อ่ะเอาสมีกันพี่น้องเอ้ย ใส่ครับใส่ หอมๆครับพี่น้องมื้อนี้เฮ้ยเรียงอารามงามตาแท้ๆตอนว่าเด้ ซอยออกแล้วของจุ่มกลุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย มามามาพี่น้องมามื้อนี้บ่ได้เอาข้าวมานำเด้อบัดนี้ ผู้ใดเบิ่งก็พากินข้าวแลงกับปั่นข้าวค่ำง่ายๆครับ โอ้น้ำจิ้มรสเด็ดครับ อืม ใส่อ่อนพี่น้อง อืม เอาใส่พื้นครับ ขาวๆข้างในครับ ความกะหล่ำเด้อครับมื้อนี้ กะหล่ำบักถั่วบักแตงครับ แห้งคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย มันข้างหลังเหรอครับ กากหินครับเนี่ย ย่างมาใหม่ครับ ปล่อยโดนบ่ได้เด้พี่น้อง ปล่อยโดนหยาบ ลางคนว่าคือบ่จ้ำแหน่บ่าวปุ้ยตอนแลงครับ บ่ได้จ้ำเลยพี่น้องตอนสีแลง จ้ำยามมื้อเช้าครับ อืม แจ่วงัวแม่น้องไผฮ้อง หมักด้วยซอสหอยเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะมันเหลืองงามดี อืม คำเลยมาก อืม เข้าท่าครับ แม่พี่น้อง <coughs> ตัดดอกอันตั้งขาว เป็นขาวๆในไส้ครับ อืม สูมินตำ โอ้แจ่วน้ำจิ้มครับรสเด็ดเด้อพี่น้องออกสีเปรี้ยวๆหวานๆหน่อยๆเข้ากันลองซองเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> มาเด้อครับสายใสครับพี่น้องมื้อนี้สายใสมีบอกจักหน่อยครับนั่นวะฟูมันต่ำแน่นอนอีหลีตุยจักหน่อยครับอืมอืมบ่ไปหลับไปนอนเลยค่ำมันยังมาอยู่มื้อเช้านี่ลมๆเลยพี่น้องตกยามแลงมามิดอิงติงครับนุ่มๆครับพี่น้องยำมันจะแตกปุ๊ปุ๊เอิ่มไส้อ่อนของเขาบ่ได้มาเด้อพี่น้องมื้อนี้อัดกับเต็มๆครับมื้อนี้อืม ตอนใดตอนนั้นครับ อืม ตะเว็นกำลังตกดินครับ อ่าว่าบ่ลมก็มาไวแต่ลมก็เลย <coughs> เช้าเย็นสิเริ่มเหี่ยวเด้อพี่น้องบาดนี้ ร้อนร้อนเอ้ย ยำกรุบกรับกรุบกรับเลย ไส้อ่อนครับไส้อ่อนพี่น้อง สิสามเที่ยเลยพี่น้องเขาบ่เกิดเลย แห้งคักแห้งแหน่แห้งจนสิซ้อนอ้น สีเขียวๆทางหลังของบ่าวถนอมเลยพี่น้องเอ้ย เทิงหญ้าเทิงข้าวแกมกันอยู่หั้นล่ะ แต่ว่าหั้นน้ำมาไวปุ๋ยใส่ของลาวก็เข้าท่าอยู่ มา <coughs> โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ย่างไส้อ่อนครับพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บครับพี่น้องแซ่บ เย็นมากพี่น้องปากมันเงียบๆเลยบัดนี้ เป็นนักเป็นนะอย่าให้มันเย็นเด้อพี่น้องเอ้ย กินฮ้อน ยำง่ายครับ ถ้าเย็นมากหน่อย ซ้ำสายพานลงสีครับ บ้า บ้า เสือง่วงไหม โอ้ อย่าปล่อยเย็นนะพี่น้องเลย ว้าขอท่าครับ ปากมันเงียบเลยพี่น้อง ตะเวนตกดินพอดีครับ จังได๋ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมกับบ่าวปุ้ยจุผักจุผักครับพี่น้องมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนครับ มื้อนี้ครับย่างไส้อ่อนย่างไส้อ่อนครับพี่น้องพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้าครับพบพ้อกันใหม่โชคดีมีความสุขเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนพี่น้องร่ำร่ำร่ำรวยๆสู่ขู่สู่คนครับผมบ่าวปุ้ยจุผักกล่าวคำว่าสวัสดีครับ จิ้วจิ้วฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องเด้อ